สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้อ่านให้กับคนวันพฤหัสนะคะ คลิปพิเศษส่งท้ายปีเก่านะคะทุกคน ในช่วงที่คุณเข้ามาฟังคลิปนี้มันน่าจะเป็นช่วงประมาณ สิบวันสุดท้ายของสิ้นเดือนก็ได้นะ ประมาณนี้นะคะ ก็ ไม่มีคำใบ้ใดๆในปกคลิปนะ เราจะไม่ได้ใบ้บอกว่าจะรวยจะจนจะเกิดอะไรขึ้นเนาะ ก็อาจจะเป็นพลังงานของใครก็ได้นะคะ อาจจะมี ตรงบ้าง นะคะ หรือตรงมากๆกับใครสักคนหนึ่งนะคะ อ่ะ มาชมกันว่าจะเป็นดวงของคุณไหมนะ หลักการง่ายๆนะคะ คุณดูตำแหน่งประมาณสองใบแรกนะว่ามันขึ้นมาเนี่ย นี่มันใช่หรือเปล่านะคะ ถ้าคุณฟังดูมันมันใช่ มันมีแนวโน้มว่าจะใช่ จะใช่ฉันแล้วนะ คุณดูต่อไปเลย อาจจะเป็นดวงของคุณก็ได้นะคะ ท้ายคลิปเราจะมีคำแนะนำพิเศษเปิดให้นะคะ มาดูกัน ขอดูไพ่ให้กับคนวันพุธค่ะ อ๋อขอโทษที คนวันพฤหัส ขอเปิดไพ่ให้กับคนวันพฤหัสค่ะ ไพ่ใบแรก สี่ถ้วยมาเลยนะ คุณรู้สึกเบื่อตอนนี้ความรู้สึกเหมือนแบบ ไม่ค่อยได้ดั่งใจฉันเลยนะ ในช่วงนี้ หรือบางคนก็เหมือนแบบ ไม่สนใจความรัก เออเบื่อหน่ายคนรักก็ได้ หรือแม้กระทั่งไม่ถูกใจในแง่ของ อะไรบางสิ่งบางอย่าง คุณรู้สึกมันไม่ได้ดั่งใจเลยอ่ะ บางคนอาจจะเป็นในแง่ของผลประโยชน์การเงินก็ได้นะ ที่แบบ เฮ้ย ทำไม ทำไมโบนัสปีนี้ไม่ได้อะ ทำไมเม็ดเงินในช่วงนี้มันไม่ได้ดั่งใจอะ อะไรประมาณนี้ คือความไม่ได้ดั่งใจ คือความรู้สึกเบื่อหน่าย คือความรู้สึกงอนงอน มาดูกันต่อ อะไรเอ่ย Judgment Judgment นะคะ บอกว่าคุณน่ะกำลังจะเจอสถานการณ์บางอย่างที่ทำให้คุณตื่น คุณรับรู้ความจริง คุณตื่น ตื่นรู้หมายถึงว่าได้รับรู้การประกาศบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น นะคะ ได้รับผลจากการป่าวประกาศนะ ในแง่ของจิตใจมันอาจจะหมายถึงผลของการกระทำนะคะ ผลของดิสนีย์ ผลของกรรมนะ กรรมดีกรรมชั่วนะ ไพ่ใบนี้คือดิสนีย์ความลับสวรรค์นั่นเอง หรือในแง่ของการทำงานอาจจะหมายถึงการได้รับการป่าวประกาศ เฮ้ยมีประกาศออกมาแล้วบริษัทวันหยุดเท่านั้นเท่านี้ หรือโบนัสเท่านั้นเท่านี้ รายได้ผลประกอบการเท่านั้นเท่านี้นะ แต่มันทำให้คุณรู้สึกว่าไม่พอใจอะ ไม่เป็นที่พึงพอใจนะ ยังไงต่อ ยังไงต่อคะ เกิดอะไรขึ้นเอ่ย Tower การจบพังเสียหายแตกหัก ความรู้สึกโมโหหงุดหงิดไม่ได้ดั่งใจ การเงิน อืม ราชินีถือเหรียญ นิ่ง นิ่งนิ่ง อาจจะคาดหวังในเรื่องของการเงินไหมนะคะ แต่ก่อนหน้านั้นเราว่าคุณก็ได้เงินก้อนใหญ่อยู่นะ มาดูกัน ยังไงต่อ เจ็ดเหรียญเนี่ย คุณกำลังคิดในแง่ของการเงินอยู่ การเงินผลประโยชน์ที่คุณจะได้รับนะคะ กำลังครุ่นคิดพิจารณาอยู่ เอายังไงดี จะเอาเงินไปลงทุนอะไรดี จะทำอะไรต่อยอดอะไรดี ความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงดีนะ กำลังพิจารณาอยู่ สุดท้ายคุณจะตัดสินใจได้ ท้ายที่สุดแล้วคุณจะได้รับความชัดเจน คุณจะเป็นคนชัดเจนมากขึ้นนะ ตรงไปตรงมามีความยุติธรรมนะคะ คือหรือหรือบางคนน่าจะเป็นความรู้สึกเหมือนแบบทำบ้านหรือเปล่า ซ่อมบ้านหรือเปล่า รีโนเวทบ้านหรือเปล่า หรือที่บ้านมีไฟดับแอร์รั่วอย่างนี้ไหม ไหนขอดูหน่อย ปัญหา มีความลับไม่ค่อยบอกใครด้วย เป็นคนที่เหมือนแบบมีอะไรในใจไม่ค่อยบอกใครนะ เก็บความรู้สึกเก่งนะคะ แล้วก็เหมือนอารมณ์แบบเป็นคนสองบุคลิกอะ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เดี๋ยวดีใจ เดี๋ยวเสียใจนะคะ อ่ะ อีกใบ มีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางด้วยนะคะ เป็นเรื่องของการเดินทางไปข้างหน้า ในแง่ของความรู้สึกคือการรอคอย การรอคอยบางอย่าง แล้วก็คุณนะเป็นคนที่เหมือนแบบ ไม่ค่อยเปิดเผยอ่ะ อืม เหมือนข้างนอกเนี่ย คนจะมอง คนจะมองว่าคุณนิ่งๆนะ แต่จริงๆแล้วอ่ะ มีอะไรในใจมากมาย แต่ว่าไม่ค่อยเปิดเผย ไพ่เด้งออกมานะคะ ไพ่ที่เด้งออกมาก็คือ Page of Cups คุณเป็นคนมีเซนส์ด้วยนะ มีเซนส์มีลางสังหรณ์ด้วย มีเรื่องเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่างเกิดขึ้น เป็นคนอ่อนโยน ลึกๆแล้วก็เป็นคนที่จิตใจอ่อนโยนนะ มีความน่ารัก มีความเป็นเด็กด้วย ขอดูบทสรุปหน่อยค่ะ ความดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ความถูกต้องนะคะ ความถูกต้อง ความเป็นคนที่เอาธรรมะเข้ามาเยียวยาจิตใจตัวเองนะ อ่ะ เดี๋ยวขอ ช่วงเวลานี้ของคุณนะที่เข้ามาดูอะ ความรู้สึกว่าจะนิ่งๆในด้านของอารมณ์ อารมณ์แบบไม่ค่อยพอใจ ไม่พึงพอใจเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะคะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะได้เงินก้อนหนึ่งนะ เงินก้อนเนี้ยอาจจะเป็นเงินเดือน เงิน เงินอะไรก็แล้วแต่ หรือเกี่ยวข้องกับมรดกที่ดินก็ได้นะคะ หรือเงินที่คุณลงทุนไปกับการเล่นหุ้นเล่นหวยผลประโยชน์บางอย่างก็ได้นะ คุณเคยได้ คุณได้มาแล้วนะคะ แล้วก็สภาวะอารมณ์ของคุณก็ได้เช่นเดียวกัน เช่น คุณนิ่งมากขึ้น คุณรู้สึกนิ่งๆ พิจารณาอยู่นะคะ แล้วก็เกี่ยวข้องกับการเงินผลประโยชน์นะ ผลประโยชน์เนี่ยมันทำให้คุณเหมือนกำลังพิจารณาอยู่ว่าสิ่งที่คุณลงทุนลงแรงไปเนี่ยมันคุ้มหรือเปล่านะกับสิ่งที่คุณทำลงไป งานที่คุณทำไปเนี่ยมันคุ้มหรือเปล่านะกับสิ่งที่ฉันลงทุนลงแรงไป แต่เป็นประมาณว่าคุณอ่ะได้ผลประโยชน์จากตรงนี้นะในแง่ของการงานการเงินนะคะ แต่คุณก็พิจารณาอยู่ว่า เอ๊ะ มันคุ้มไหมนะคะ แล้วก็เกี่ยวข้องกับการเงินนะ การเงินผลประโยชน์นะคะ แต่เรามองว่าคุณไม่ค่อยพึงพอใจนะ ดูหน้าสีเบื่อหน่ายมากนะคะ เหมือนมีการประกาศออกมานะ มีการป่าวประกาศออกมาแล้วนะคะว่า ผลประโยชน์ที่คุณได้นะมันเท่าไหร่ คุณตื่นรู้ คุณรับรู้ คุณได้รู้ความจริงแน่ๆนะ ความจริงที่นี้เหมือนที่พูดไปในแง่ของการงานอาชีพก็ได้ หรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ คุณได้รู้ความจริงบางอย่างนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวไปที่การงานก่อนเนาะ อาจจะหมายถึงว่า งานที่คุณทำเนี่ย คุณกำลังมีการปรับปรุงรีโนเวท ที่อยู่อาศัยไหมนะคะ บางคนอาจจะทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับ construction เกี่ยวข้องกับอสังหาที่ดิน เกี่ยวข้องกับการ เป็นผู้รับเหมาก่อสร้างรีโนเวทบ้านอะไรแบบนี้หรือเปล่านะคะ จริงๆแล้วคุณเป็นคนที่ชัดเจนนะ รักความยุติธรรมตรงไปตรงมา ไม่หวานไม่โรแมนติกด้วยนะคะ บางคนเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะ บางคนเป็นแม่ม่าย พ่อม่ายก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ คือถ้าไพ่ใบนี้เกิดขึ้นเรามองว่าบางคนนะคะ อาจจะรู้สึกโมโหหงุดหงิดด้วยในแง่ของความรู้สึกนะ พูดจาตรงไปตรงมาขวานผ่าซากนะคะ และอีกในแง่หนึ่ง คุณไปรู้ไปเห็นความลับอะไรบางอย่างหรือเปล่า เราไม่แน่ใจนะ ตรงนี้นะคะคือปัญหาเรามองว่าบางคนถ้าในแง่ของ ความสัมพันธ์อาจจะมีใครสักคนอยู่ในความลับ หรือมีความลับกับคุณก็ได้นะ คุณไปรู้ไปเห็นแล้วมันทำให้คุณรู้สึก ไม่อยากสนใจเลย จะไปต่อดีไหมคิดอยู่พิจารณาอยู่นะคะ โมโหมากเลยนะคะ ในใจคือรู้สึกโมโหอยากจะ อยากจะจบจบไปอะไพ่ใบนี้มันคือการเลิกลาหย่าร้างการแตกหักเสียหาย การจบยุติกระทันหันด้วย แล้วก็ในแง่ของอารมณ์คือรู้สึกอารมณ์รุนแรงอารมณ์เสียมากๆนะคะ แต่ไพ่บอกว่าวิธีแก้ไขคือ ถ้าคุณหงุดหงิดโมโหไปรู้ความจริงใครมีความลับกับคุณใช่ไหมไพ่บอกว่าให้คุณเดินออกมาก่อนนะคะ เดินออกจากจุดแย่ๆออกมาก่อนนะ อ่ารอคอยเวลาและโอกาสนะคะ รอคอยเวลาให้เยียวยานั่นเองนะคะ ไพ่ใบนี้คือการเดินออกจากปัญหาเดินออกมานะ ถ้าตรงนั้นมันมีปัญหาก็คือเดินออกมา ทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงาน ความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง หรือแม้กระทั่งความรักก็ได้นะ ในแง่หนึ่งหมายถึงว่าคุณมีโอกาสในการเดินทาง ท่องเที่ยวใกล้ๆแหล่งน้ำข้ามอำเภอข้ามจังหวัดนะคะ แน่ๆนะ คุณกำลังมองแล้วแหละว่าคุณจะกำลังจะไปไหนมาไหนเนี่ย คุณมองเห็นแล้วนะคะ เหมือนพิจารณาอยู่ว่า เอ๊ะ ฉันจะเอายังไงดีนะ และไพ่ใบนี้หมายถึงว่าคุณมี sixth sense ด้วยนะคะ คุณไปรู้ไปเห็นบางอย่างแน่ๆเนี่ย เนี่ยความลับสวรรค์นะ คุณรู้แล้วเกิดอะไรขึ้นนะคะ บาง บางความสัมพันธ์ก็หมายถึงว่าคู่ของคุณเป็นคนที่มีความลับกับคุณไม่เปิดเผยในแง่ของความสัมพันธ์ไหม หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนก็ได้นะ และก็ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย คุณนะคะจะเข้าใจชีวิตมากขึ้นในแง่ของปรัชญาชีวิต แล้วก็เหมือนมีโอกาสได้ไปวัดไปวาไปทำบุญเกี่ยวข้องกับประเพณีนะ บางคนได้ไปงานแต่ง บางคนได้ขึ้นบ้านใหม่ บางคนได้เลือกที่จะแบบ ปฏิบัติธรรมมากขึ้นอ่ะ อ่า หมายถึงเอา เอาธรรมะมาจรรโลมจิตใจในแง่ของถ้าคุณรู้สึกสูญเสียผิดหวัง เฮ้ย อะไรอย่างงี้นะ รู้สึกแบบ เฮ้ย เบื่อจังเลยช่วงนี้แบบ ไม่รู้จะทำยังไงดีนะคะ ตัดสินใจ จบยุติปัญหาบางอย่างเนี่ยคุณจะเข้าใจชีวิตมากขึ้นแล้วนะไพ่ใบนี้ Hierophant นะคะคือคนที่เหมือนแบบ มีปรัชญาชีวิต นะเป็นคนที่เข้าใจธรรมะเป็นคนที่มีครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องดูแลนะเป็นคนที่มีครูมีความดีนะคะทำดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ไพ่ใบนี้ยังหมายถึงการแต่งงานด้วย คู่ที่เคยแต่งงานกันคู่ที่เคยเข้า พิธี พิธีสมรสพิธีทางศาสนาอะไรแบบนี้ในแง่ของชีวิตคู่นะคะก็หมายถึงว่าอ่ะ เนี่ยแต่ปัญหาของคุณคือราชินีพระจันทร์ในแง่ของอารมณ์ด้วยนะคะคุณอาจจะมีอารมณ์สวิงไปมาก็ได้หรือแม้กระทั่งความรู้สึกแบบสองบุคลิกนะ เวลาเศร้าเนี่ยมันดิ่งมากๆนะไพ่ใบนี้นะคะก็ ก็ต้องบอกว่าคุณอาจจะต้องแบบ ดูแลอารมณ์ตัวเองด้วยละกันเนาะในช่วงนี้นะคะบางครั้งมันก็แบบโมโหร้ายๆมากๆเลยนะสำหรับไพ่ใบนี้ นะคะถ้ารู้สึกว่าเฮ้ย จะมีเหตุการณ์สำคัญสำคัญเกิดขึ้นเกิดขึ้นเช่น หงุดหงิดโมโหไม่ได้ดั่งใจในแง่ของการงานอาชีพหรือความสัมพันธ์เนี่ยไพ่บอกว่าให้คุณเดินออกจากปัญหามาก่อนอย่าไปทะเลาะนะคะแล้วก็เดินถอยออกมารอเวลานะเอาธรรมะนะคะเข้าช่วยนั่นก็คือ เอ่อเข้าใจชีวิตนะหมายถึงการเกิดแก่เจ็บตายอะไรประมาณนี้นะคะเข้าใจความเป็นไปมากขึ้นนะ ยกตัวอย่างว่าสมมติว่าคุณผิดหวังในแง่ของความสัมพันธ์ใช่ไหมคู่ของคุณมีความลับมีคนในความลับไม่เปิดเผยกับคุณคุณไปรู้ไปเห็นทำให้แบบคุณอยากที่จะจบยุติความสัมพันธ์คุณตัดสินใจชัดเจนและ นะคุณกำลังพิจารณาว่าคุณจะเอายังไงคุณจะตัดสินใจชัดเจนฉันจะแบบตัดจบอะไรอย่างนี้นะและคุณก็เลือกเลือกความดีอะ เลือกสิ่งที่ดีเลือกสิ่งที่ถูกต้องนะคะตรงนี้คือความดีเข้าช่วยสิ่งที่ถูกต้องคุณจะได้รับความยุติธรรมหรือในแง่หนึ่งคือ คุณเข้าถึงธรรมะธรรมะเยียวยานะคะแล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ อุปถัมภ์นะมีผู้ใหญ่ที่คอยเป็นที่พึ่งนะคะ คุณเป็นคนที่ตื่นรู้ตื่นรู้ในแง่นี้หมายถึงว่ารู้ความจริงนะการได้รู้ได้เห็นความจริงสัจธรรมชีวิตนั่นเองนะคะ มาดูคำแนะนำกัน คำแนะนำ อยากบอกอะไร หนึ่งเหรียญ โอกาสโชคดีการเงิน สองถ้วยความรัก ความสุข คอนเน็กชันที่ดี อัศวิน ไม้ มาด้วยความเร็วนะคะ แล้วก็เป็นลักษณะของการแก้ไขปัญหาที่จะต้องอาศัยการตัดสินใจอย่างรวดเร็ว และอีกกรณีหนึ่งคือการเดินทางด้วยรถรายานพาหนะ แล้วก็ระมัดระวังการขับรถขับรา การเป็นคนใจร้อนนะคะ อ่ะ มาดูกัน เราเห็นบทสรุปคุณนะ คุณนะมีโอกาสที่จะได้เงินได้โชค บางคนได้โชคมาแล้วก็ได้ ถูกหวยไหม หรือว่าได้เงินผลประโยชน์ได้เงินแบบโบนัสไหม แต่ว่ามันทำให้คุณรู้สึกว่า เฮ้ย ไม่ค่อยจะพอใจเท่าไหร่ คาดหวังห้าเท่า แต่ได้มาแค่เท่าเดียวอะไรอย่างนี้นะ ประมาณนี้นะคะ นี่คือผลประโยชน์ที่คุณจะได้ได้แน่ๆ สองถ้วยคือความรักนะ ได้เจอเพื่อนที่ดี ได้เจอคู่ที่ดี ได้เจอความรักที่ดี เป็นความรักที่เท่าเทียม ถามว่ามายังกำลังมานะคะ ถ้าในแง่ของความรักมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่ได้พบคู่กำลังมาแล้วมาอย่างรวดเร็วเลยนะคะ สำหรับในแง่ของการทำงานคือการที่ต้องแบบตัดสินใจอย่างรวดเร็ว แล้วก็แก้ไขปัญหาให้รีบแก้ไข และอีกในแง่หนึ่งคืออัศวินเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ขับรถเร็ว อารมณ์ร้อนปากดีนะคะ ปากดีปากร้าย พูดจาตรงไปตรงมาด่าแสบนะ เป็นคนปากแรงนะคะ คุณไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะ คุณจะเป็นคนที่เหมือนแบบพูดจาโชโชขวานผ่าซากนะคะ พูดจาแบบปากดีอะ <coughs> มาดูคำแนะนำกัน หนึ่งเหรียญบอกว่านะคะ ช่วงเวลาแห่งโชคลาภทยอยเข้ามานะ เมื่อคุณเปิดรับช่องทางก็จะเกิดขึ้นนะคะ ไพ่บอกว่าให้คุณจงรู้จักคนให้มากขึ้น แล้วก็รับรู้ข่าวสารให้มากขึ้น จงเป็นผู้ให้ แล้วคุณจะได้รับ การให้จะเป็นจะมีโอกาสที่คุณจะได้รับสิ่งดีๆนะ ให้อะไรก็ได้ ให้ความรู้ ให้เอ่อแบ่งปันแชร์นะคะ หมายถึงว่าการพูด การปรับประกาศ คุณมีองค์ความรู้ใช่ไหม คุณมีความรู้อะไรล่ะ คุณก็แบ่งปันให้กับเขาเหล่านั้นนะคะ การเป็นผู้ให้คือผู้ให้อ่ะ เขาจะได้อย่างน้อยที่สุดคุณก็อิ่มเอิบใจนะ ในแง่ของความรู้สึกนะ แต่ในแง่นี้คือคุณจะได้รับโอกาสโชคดีทั้งการงานอาชีพแล้วก็ความสัมพันธ์นะคะ ภายในนี้นะ อ่า ตามมาด้วยสองถ้วย สองถ้วยบอกว่า เฮ้ย มันไม่ใช่เหตุบังเอิญนะ กับการที่คุณเนี่ยจะได้พบกับใครสักคนหนึ่งในช่วงนี้นะคะ ด้วยความมีน้ำใจของคุณนะ จะทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่ดี และนำไปสู่ความรักนะคะ การช่วยเหลือสนับสนุน เอ่อ ยอดเยี่ยมเลยนะ ในอนาคตนะคะ นี่คือสิ่งดีๆที่คุณจะได้ สองถ้วย ความรู้สึกดี ความรักที่ดีนะคะ รักที่บริสุทธิ์ด้วยนะ อัศวินถือดาบบอกว่านะคะ ปัญหาที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะ มันจะต้องอาศัยความรวดเร็วและเด็ดขาดรุนแรงเข้ามาจัดการนะคะ จงทำให้เขารู้ว่าคุณร้ายกว่า ที่เขาคิด เออ คุณจะทำทุกอย่างเพื่อจัดการกับปัญหานี้ แล้วคุณจะได้รับการยอมรับ แล้วคุณจะจัดการกับทุกปัญหาที่เข้ามาได้นะ คือถ้าถ้าในแง่ของการทำงานมันหมายถึงว่าคุณต้องรีบจัดการเคลียร์ปัญหาเคลียร์แบบทุกอย่างในก่อนที่มันจะสิ้นปี สมมติคุณมี task งาน issue งานอะไรแบบนี้ใช่ไหม มันก็หมายถึงว่าคุณต้องรีบดีลรีบปิด job รีบติดต่อประสานงานอะไรประมาณนี้นะ ปัญหาบางอย่างต้องรีบแก้ไข แต่ว่าถ้าในแง่ของการที่ต้องใช้แบบคำพูดอะไรอย่างเงี้ย คือคนที่พูดรุนแรง พูดดี พูดปากดี ปากร้ายอะไรอย่างนี้นะ มันจะต้องแบบเดินออกห่างจากปัญหานี้ ไม่งั้นคุณก็อาจจะทะเลาะเบาะแว้งกันอะไรประมาณนี้นะคะ นี่ก็คือภาพรวมนะทุกคน เออ ออกมาประมาณนี้เลยนะคะ ก็โชคดีนะทุกคน โชคดีมีความสุข กลับมาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ